สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คุยกับ บทเพลง หลากหลายคุณภาพค่ะ วันนี้ก็เพิ่งเริ่มเป็นการถ่ายทอดครั้งแรกนะคะ เพิ่งเริ่มดำเนินรายการเป็นครั้งแรกค่ะ บกพร่องอย่างไรขออภัยนะคะล่วงหน้าค่ะ เอ่อ เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับ บทเพลงต่างๆ หลากหลาย มีความไพเราะ น่าฟังทั้งอดีตและก็ปัจจุบัน ก็ประมาณ คำว่าปัจจุบันก็ประมาณ ประมาณยุค พอๆกับ ตัวเอ่อกับตัวผู้จัดรายการนี่แหละค่ะ อืม ประมาณ หกสิบกว่าๆเนี่ยก็ ก็ประมาณเนี้ยตั้งแต่ สองสี่เก้าเก้าขึ้นมาเนี่ยนะคะ ทีนี้ เราก็จะมาเริ่มกันด้วย บทเพลง คุณภาพ ของขับร้องโดยคุณบุษยารังสี เป็นเพลงเกี่ยวกับทาง เหนือเหนือนะคะจังหวัด ทางเหนือนะคะ ชื่อบทเพลงว่าถิ่นไทยงาม บทเพลงนี้มีเรื่องราวที่จะ พูดคุยกัน หลังจากที่ได้ ขับร้องสดๆเป็นการร้องสดๆนะคะ จะไม่มีดนตรีค่ะ เพราะเป็นการไลฟ์สด ฟังกันสดๆนี่แหละค่ะ ณแดนแผ่นดินท้องถิ่นไทยงามดูอยู่ด้วยความเพลินใจนิยมอากาศก็ดีน่าสบายรับรายรื่นรมใครได้มาชมคงชื่นในใจสวยงามชื่นจริงทุกสิ่งสักครานมีห้วยระหารลำธารแนวไพรน้ำตกกระเซ็นเป็นฟองละอองพราวไปโปรยช้ำหรือไทยชวนให้ชื่นบานไม้งามปกคลุมเจ้าอุ่มดูเขียวได้แต่แลเลี้ยวตะลึงลานใจพันบุพชาติดาสดาล้วนงามวิไลดมกลิ่นชื่นใจในเมื่อลมพาไม้งามปกคลุมเจ้าอุ่มดูเขียวได้แต่แลเลี้ยวตะลึงลานใจพันบุพชาติดาสดาล้วนงามวิไรดมกลิ่นชื่นใจในเมื่อลมพัดเขางามปกคลุมเจ้าอุ่มดูเขียวได้แต่แลเลี้ยวตะลึงลานใจขออภัยนะคะขออภัยค่ะเดี๋ยวเริ่มใหม่นะคะเริ่ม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 ร้องใหม่เริ่มขับร้องใหม่ค่ะยังยังไม่คุ้นเคยกับการร้องสดๆต้องขออภัยก่อนนะคะณแดนแผ่นดินท้องถิ่นไทยงามดูอยู่ด้วยความเพลินใจนิยมอากาศก็ดีน่าสบายรับพลายรื่นรมใครได้มาชมคงชื่นในใจ สวยงามชื่นจริงทุกสิ่งสคราน มีห้วยละหานลำธารแนวไพร น้ำตกกระเซ็นเป็นฟอง ละอองพราวไป โปรยช่ำฤทัยชวนให้ชื่นบาน เขางามปกคลุมเจ้าอุ่มดิวเขียว ได้แต่แลเลี้ยวตะลึงลานใจ พรันบุพชาติดาษดา ล้วนงามวิไล ดมกลิ่นชื่นใจในเมื่อลมพัด หมายถึงแผ่นดินท้องถิ่นทางเหนือ ประเสริฐเลิศเหลือจะพรรณนา ทั่วบ้านทั่วเรือนครอบครัว สวนครัวเกลื่อนตา มีผักมีปลานาไรนา ชม วัฒนธรรมรำเลิศงามคัน มีอยู่ทั่วกันตามความนิยม สวมหมวกงามงามทั่วกัน ผิวพรรณคำคม ใครได้มาชมคงชื่นสวงใน สาวสาวจิ้มลิ้มยิ้มชื่นช่ำงามด้วยธรรมชาติสร้างให้ สวยนักสวยล้ำสาวชาวไทย งามวิไลทั้งใจและกาย ขอเชิญพวกเราพ้องเผ่าชาวไทย ไปอยู่อย่างไหนที่สุขสบาย มีที่งามงามทำกิน พื้นดินมากมาย น่าอยู่สบายยังถิ่นไทย งาม น่าอยู่นะคะทางเหนือดอกไม้ป่าเนี่ย สวยงามมากๆเคยไปมาแล้วดอกไม้ป่า หุบเขาแนวไพลำธาร โดยเฉพาะดอกไม้ป่าเนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะทางเหนือนะคะ ของของป่าของป่าที่รับประทานได้ก็มีหลากหลายเช่นเช่นบัวหิมะบัวหิมะนี่ทานแล้วมีประโยชน์ทานสามารถทานดิบๆได้เลยหวานอร่อยน่าทานรับประทานอร่อยหวานเออเราก็จะมาทีนี้ก็จะมาพูดถึงที่บอกไว้นะคะว่าเพลงถิ่นไทยงามเนี่ยท่านผู้ใดเป็นคนดำริหรือเป็นคนคิดบุกเบิกบุกเบิกบทเพลงบุกเบิกวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของประชาชนหรือชาวบ้านท่านผู้นั้นที่ถึงทุกวันนี้ผู้จัดเองก็ยังระลึกถึงอยู่ไม่ลืมค่ะก็ท่านผู้นั้นท่านคือจอมพลป.พิบูลสงครามผู้จัดต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะคะท่านได้สร้างสรรค์หลากหลายอย่างมากให้กับประเทศไทยศิลปะดนตรีการศึกษาแม้กระทั่งอาชีพคืออาหารแล้วก็ยังมีวัฒนธรรมการการแต่งกายของทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีในสมัยของพระท่านนั่นก็คืออย่างเช่นเพลงที่ได้ขับร้องไปบทเพลงถิ่นไทยงามนะคะหญิงไทยสตรีไทยในสมัยนั้นนิยมใส่หมวก สวมหมวกงามๆในบทเพลงนะคะสวมหมวกงามๆหมวกก็จะมีหลากหลายสวยงามจนมาถึงปัจจุบันก็ยังนิยมสวมหมวกกันอยู่ในทั้งวัยรุ่นวัยหนุ่มนิยมสวมหมวกกันนะคะเก๋ไก๋น่ารักมันก็นี่ก็คือการที่ท่านได้นำวัฒนธรรมต่างประเทศแต่ก็เป็นวัฒนธรรมที่น่าน่านิยมนะคะหรืออย่างการศึกษาในสมัยในสมัยตัวผู้จัดเนี่ยในสมัยผู้จัดเนี่ยการศึกษาในยุคนั้นตอนปลาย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 ของคณะท่านจอมพลป.แล้วล่ะเพราะว่าตัวผู้จัดเกิดสองสี่เก้าเก้าก็แต่แต่ก็เป็นการวางรากฐานของคณะท่านจอมพลป.การศึกษาในรุ่นของตัวผู้จัดเนี่ยผู้จัดเองเนี่ยการศึกษาในรุ่นนั้นจะแบบครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์จะอบรมสั่งสอนแล้วก็ตำราการเรียนนี่จะแบบต้องจัดตารางสอนไปทุกวันแล้วคุณครูก็จะสอนให้กับลูกศิษย์อย่างแบบเต็มที่เต็มใจคือจะมีในประมาณประมาณนั้นแหละค่ะในในในวัยสองสี่เก้าผ่านมาจะต้องรับรู้ได้ถึงเรื่องการศึกษามีคุณภาพในยุคในยุคนั้นน่ะอืมเพราะว่าพอผ่านพ้นจากยุคท่านมาแล้วก็ไม่ค่อยจะแบบเต็มที่กับการสอนหรือการเล่าเรียนก็จะแบบ ไม่เน้นเรื่องการอ่านละทีเนี้ยแต่ในยุคนั้นน่ะของที่ตัวผู้จัดหรือว่าทุกท่านที่อยู่ในในระหว่างระหว่างสองสี่เก้าเก้าอ่ะที่ได้การศึกษาในขณะนั้นย่อมรู้ดีว่าการศึกษาเนี่ยคุณครูเนี่ยเต็มที่เต็มใจสอนอย่างแบบวิชาเนี่ยเรียนระดับชั้นประถมนะคะยังโอ้โหแบบได้ความรู้มากมายมีครบครบทุกวิชาสังคมวิทยาศาสตร์ภาษาไทยแม้กระทั่งบัญชีการการเขียนเนี่ยจะได้มาจากยุคของนี่แหละที่ว่าท่านได้วางรากฐานไว้เนี่ยตัวผู้จัดนี่ชอบการเขียนมากๆเลยเพราะว่าสมัยนั้นน่ะจะต้องเขียนอย่างเช่นจดหมายใบลาหรือกระทั่งเรียงความคัดเขียนไทยเนี่ยจะเน้นมากเลยเรื่องการเขียนการอ่านซึ่งสิ่งนี้ไม่มีวันลืมเลยไม่ลืมมาตราบจนเนี่ยเท่ากับยุคในในในปัจจุบันทุกวันนี้ก็ยังระลึกถึงท่านอยู่เสมอมันแตกต่างจากสมัยเนี่ยปัจจุบันค่ะแตกต่างกันมากวิชาอ่อนในในในสมัยท่านวางรากฐานไว้นี่ดีดีมากๆเลยท่านเป็นคนมีบุญคุณมีพระคุณให้ความให้ให้ให้วางรากฐานไว้อยากจะเรียกว่าวางรากฐานรากฐานของความเป็นอยู่ของในในประมาณจนมาถึงถึงถึงตัวผู้จัดเองก็สองสี่เก้าเก้าแล้วก่อนหน้านั้นนะนะคะใครจะคิดยังไงก็ก็แล้วแต่นะนานาจิตตังแต่ตัวผู้จัดเองเนี่ยเคารพนับถือในในความสามารถความมีวิสัยทัศน์มองการไกลของพระท่านจอมพลป.มากมากพระท่าน ไม่มีวันลืมตราบเท่าถึงปัจจุบันนี้นะคะแล้วแบบอย่างอย่างเพลงเพลงถิ่นไทยงามเนี่ยหนึ่งนะคะมาถึงเพลงบ้านเกิดเมืองนอนนี่ก็ใช่หลากหลายเพลงค่ะส่วนใหญ่แล้วก็จะของวงเอ่อวงวงวงขออนุญาตนะคะวงดนตรีคุณคุณครูเอื้อท่านครูเอื้อนะคะท่านคุณครูเอื้อคือวงสุนทราภรณ์มีหลากหลายเพลงค่ะทั้งเพลงครูเพลงขับร้องครูขับร้องหมู่มีหลากหลายเพลงซึ่งมีความหมายที่ได้สาระทั้งสาระทั้งความไพเราะน่าฟังวันนี้ก็ขอคุยกันกับบทเพลงเท่านี้ก่อนนะคะโอกาสหน้าจะได้มาไลฟ์สดกันอีกก่อนจะก่อนจะก่อนจะลากลับก่อนจะบ๊ายบายไม่อยากพูดคำว่าลาเลย <laughs> ก่อนจะบ๊ายบายแล้วกันนะคะก่อนจะบ๊ายบายก็ขอฝากรายการคุยกันกับบทเพลงของทางทาง YouTube วิดีโอของตัวผู้จัดเลยค่ะดูได้ใน YouTube นะคะมีหลากหลายบทเพลงมากๆเชิญชวนท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะเข้าไปรับชมรับฟังกันได้นะคะใน YouTube ค่ะมีทั้งวิดีโอยาวแล้วก็มีสตอรี่ก็มีนะคะเพลงหลากหลายคุณภาพสำหรับวันนี้ก็ขอเชิญชวนค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะอ๋อแล้วตอนนี้ YouTube มีมีเอ่อโบนัสมีโบนัส Super Thanks Super Thanks ขอเชิญชวนสนับสนุน Super Thanks เป็นกำลังใจกันให้นะคะให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ